โกนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา บวชเสียที่ดีกว่า คนเห็นหน้าคงเซ็ง ชื่อกล้องมานานคบคนพาลนักเลงบ้างเห็นโกเป็นคนเก่งเพ่งเล็งรังเกียจเหยียดหยาม
ไปพบคนร้ายจึงได้มัวมองเพื่อนเขาชวนขึ้นล่อง เราก็ต้องทำตามต้องเสื่อมศักดิ์ศรี โอเห็นดีเห็นงามแต่น้องไม่เคยมองข้ามทุกยามฟังข่าวเล่าลือ
โกวัยรุ่นเอาผล
เดี๋
บุญมาฝากอะไรอีกแล้ว
ยวพ่อ ร้องไม่ได้ดูอายุเลย
ทำไมอ่ะ
โกรุ่นไหนแล้วเนี่ย
รุ่น2499ชนะ
โอ้โห รุ่นอันธพาลของเมืองเลยนะ
ใช่สิ
เฮ้ยไม่ได้ดูรูปร่างเลยเนาะ
ทำไม
ก็แหมเตี้ยโปร่งจังเนี้ย
คนอะไรวะเตี้ยโปร่ง ก็คนอ้วนนะที่ผมโอ้เอ้ยจะร้องแล้ว
แซวเล่นลองพอลองไป
โอ้วัยรุ่น เอาผลบุญมาฝากบวชตอนนี้ดีมากบวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโชว์ว่าจิโกล้างมือก่อนโกนั้นเป็นคนดื้อ โกคือผู้ชายที่ดี
บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอนนาคจิโกลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที
ถ้าศึกเมื่อไร ก็คงได้แฟนดีพวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชร่วมบุญ
นั่นนั่นนั่น ดูสินะแกเป็นคนยังไงอยู่นะ หายใจแป๊บเดียวเอาเนื้อไปกินสิแถวไง จริง เป็นจิ๊กโก๋ยังไม่พออีกนะ ยังจะเป็นขโมยอีก เดี๋ยว ขึ้นรถมาไหลนะ จะปิดแอร์ให้ร้อนให้ตายเลย เฮีย
โก วัยรุ่น เอาผลบุญมาฝากบวชตอนนี้ดีมากบวชแล้วท่องหนังสือ บวชเพื่ออวดโช ว่าจิโกล้างมือก่อนโกนั้นเป็นคนดื้อโกคือผู้ชายที่ดี
บวชแล้ววันนี้เป็นที่แน่นอนนาคจิโกลาก่อนขอลาพักผ่อนกันที ถ้าศึกเมื่อไร ก็คงได้แฟนดีพวกพ้องทั้งน้องและพี่ หวังดีมาบวชร่วมบุญ
ปิดตำนานจิกโกไปเลย
แน่ยังจะมาพูดที่โกอีก
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ ญาณวีโร อายสมโตติสัสสะอุปสัมปทาเปโข ยะทิสังคัสสะปะตะกลัง อหังญาณวีรังอนุสาเสยัง
พระคู่สวดลุกเดินมายืนอยู่บนอาสนะสีขาวที่ปูอยู่เบื้องหน้าสามเณรพร้อมทั้งสวดถามอันตรายิกธรรมต่อไปนี้
สุนาสิญาณวีระอายันเตสัจจกาโลปุตกาโล ยังชาตัง ตังสังฆมัชเชปุชันเต สันตังอธิติวัตพังอาสันตังอธิติวัตพังมาโควิทาสิมาโคมังกุอโหสิเอวันตังปุจิสันติสันติเตเอวรูปาอาพาธาอุทธัง
นัตถิพันเต
คันโด
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อัปมาโร
นัตถิพันเต
มนุโสสิ
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
พุจิโสสิ
อามะพันเต
อนาโนสิ
อามะพันเต
นาสิลาชพโต
อามะพันเต
อนุญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณวีสติวโสสิ
อามะพันเต
ปริปุณนันเตปัตตจีวรัง
อามะพันเต
กินนาโมสิ
อหังพันเต ญาณวิโรนามะ
โกนามเตอุปชายโย
อุปชายโยเมพันเต อายสมาติโสนามะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเมพันเตสังโฆ ญาณวีโร อายสมโตติสัสสะอุปสัมปทาเปโข ยะทิสังคสะปตะกลัง อหังญาณวีรังอนุสาเสยัง
พระคู่สวดลุกเดินมายืนอยู่บนอาสนะสีขาวที่ปูอยู่เบื้องหน้าสามเณรพร้อมทั้งสวดถามอันตรายิกธรรมต่อไปนี้
สุนาสิญาณวีระอยันเตสัจกาโลพุตกาโล ยังชาตัง ตังสังฆมัชเชปุชันเต สันตังอธิติวัตพังอาสันตังอธิติวัตพังมาโควิทาสิมาโคมังกุอโหสิเอวันตังปุจิสันติสันติเตเอวรูปาอาพาธาอุทธัง
นัตถิพันเต
คันโด
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อัปมาโร
นัตถิพันเต
มนุโสสิ
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
พุจิโสสิ
อามะพันเต
อนาโนสิ
อามะพันเต
นาสิลาชพโต
อามะพันเต
อนุญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณณวีสติวโสสิ
อามะพันเต
ปริปุณนันเตปัตตจีวรัง
อามะพันเต
กินนาโมสิ
อหังพันเต ญาณวิโรนามะ
โกนามเตอุปชายโย
อุปชายโยเมพันเต อายสมา
ตัสสะภะคะวะโต
ติสโสนามะ
พระคู่สวดกับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนาตุเมภันเตสังโฆ ญาณวีโร อายสมโตติสสะอุปสัมปทาเปโข ยะทิสังฆสะปตะกลัง อหังญาณวีรังอนุสาสยัง
พระคู่สวดลุกเดินมายืนอยู่บนอาสนะสีขาวที่ปูอยู่เบื้องหน้าสามเณรพร้อมทั้งสวดถามอันตรายิกธรรมต่อไปนี้
สุนาสิญาณวีระอายันเตสัจกาโลปุตกาโล ยังชาตัง ตังสังฆมัชเชปุชันเต สันตังอธิติวัตพังอาสันตังอธิติวัตพังมาโควิทาสิมาโคมังกุอโหสิเอวันตังปุจิสันติสันติเตเอวรูปาอาพาธา
โกนหัวเข้าวัดเพื่อตัดปัญหา บวชเสียที่ดีกว่าคนเห็นหน้าคงเซ็ง ชื่อกล้องมานานคบคนพาลนักเลงบ้างเห็นโกเป็นคนเก่งเพ่งเล็งรังเกียจเหยียดหยาม
ไปพบคนร้ายจึงได้มัวมองเพื่อนเขาชวนขึ้นล่อง เราก็ต้องทำตามต้องเสื่อมศักดิ์ศรี โกเห็นดีเห็นงามแต่น้องไม่เคยมองข้ามทุกยามฟังข่าวเล่าลือ
โก วัยรุ่น เอาผล
เดี๋
บุญมาฝากอะไรอีกแล้ว
ยวพ่อ ร้องไม่ได้ดูอายุเลย
ทำไมอ่ะ
โกรุ่นไหนแล้วเนี่ย
รุ่น2499ชนะ
โอ้โห รุ่นอันธพาลของเมืองเลยนะ
ใช่สิ
เฮ้ยไม่ได้ดูรูปร่างเลยเนาะ
ทำไม
ก็แหมเตี้ยโปร่งจังเนี้ย
คนอะไรวะเตี้ยโปร่ง ก็คนอ้วนนะสิผมโอ้ยจะร้องแล้ว
แซวเล่นร้องพอร้องไป
โอ้วัยรุ่น